ที่บอกไปคุณหนองบอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าประเทศไทยมีส่วนเกี่ยวข้องนะและได้รับผลกระทบด้วยนะคุณผู้ชมแบบโอ้ย
โดนเขาด้วยนะฮะ
Thomas Cook อังกฤษมันเกี่ยวอะไรกับไทยมันเกี่ยวเนื่องกันจนล่าสุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะมีการที่จะเรียกผู้ประกอบการและหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องต้องประชุมด่วนรับมือกับเหตุการณ์ Thomas Cook ล้มละลายในครั้งนี้มีการพูดคุยคือเบื้องต้นบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ high season
ครับ
พอไม่ใช่ high season เนี่ยผลกระทบอาจจะสักเล็กน้อยก็พบนะคะว่าโรงแรมหลายแห่งในจังหวัดพังงานะคะสูญเงินแห่งละประมาณ 7-8 แสนบาทมาจากไหนบอกว่าเกี่ยวกับว่านักท่องเที่ยวอังกฤษค่ะที่เข้ามาพักผ่าน Thomas Cook แล้วค่ะแล้วก็ยังรอเรียกเก็บเงินซึ่งส่วนใหญ่มีข้อตกลงให้จ่ายภายใน30 วันแต่ว่าจากการหารือของบอร์ดการท่องเที่ยวเมื่อวานนี้นะคะก็สรุปเบื้องต้นก็พบว่าโรงแรมที่ได้รับความเสียหายขณะนี้ก็มีที่ภูเก็ตเขาหลักและสมุยที่มีลูกค้าผ่าน Thomas Cook เข้ามาในไทยประมาณ1,000 รายจากที่ระบุว่าจะมีผู้เสียหายประมาณ 600,000 รายทั่วโลกค่ะก็ถือว่ายังน้อยมากนะคะเพราะอย่างที่บอกไปว่ายังเป็น low season แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคือจะเข้าสู่ช่วง high season แล้วแล้วก็จะมีลูกค้าที่ booking ล่วงหน้าเข้ามาในไทยก็คือเรื่องนี้บอกว่าเบื้องต้นต้องเจรจากับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะบอกว่าถ้าอยากจะเข้ามาพักต้องสำรองจ่ายเองไปก่อนนะคะมีความเห็นของผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะคุณยุทธศักดิ์สุภสรนะคะก็ระบุถึงการเตรียมการรับมือที่จะมีผลกระทบของภาคการท่องเที่ยวในไทยบอกว่าคือประเมินเบื้องต้นแล้วก็นัดหารือกันนะคะวันนี้บอกจำนวนมากเนี่ยจำเป็นต้องตั้งศูนย์ประสานงานแล้วนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่ตกค้างตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเสนอแนะหรือไม่แต่เบื้องต้นมองว่าคือก็จะมีเพียงนักท่องเที่ยวจากอังกฤษนะคะก็ไม่มากจนน่าเป็นห่วงเท่ากับกลุ่มนักท่องเที่ยวจากสแกนดิเนเวียและเยอรมนีที่จะมีสัดส่วนมาไทยผ่าน Thomas Cook จำนวนมากนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราประเมินความเสียหายไป2ส่วน ส่วนแรกก็คือนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้ที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับส่วนที่2คือนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในช่วง high season ในช่วงปลายปีนะครับคงจะต้องมาพูดคุยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทราบคือว่า อาจจะไม่ได้หนักใจมาก ในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่อาจจะหายไปเพราะว่า Thomas Cook ที่ในส่วนของทางอังกฤษเนี่ยนะครับมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 กว่า room night ในประเทศไทยนะครับเราเองคงจะต้องหาตลาดเข้ามาทดแทนส่วนนี้ แล้วก็หวังว่า Thomas Cook ในส่วนของประเทศอื่นอย่างเช่นในเยอรมนีในทางสแกนดิเนเวียเนี่ยคงจะไม่รับผลคงจะไม่มีผลกระทบเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะหนักเนื่องจากโดยเฉพาะ Thomas Cook เยอรมันเนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะในประเทศไทยครับ
ครับก็ถ้าเกิดว่าดูเมื่อสักครู่นี้ภาพของเราอาจจะผิดไปนิดนึงนะครับตอนหลังปีสุดท้ายเนี่ยขาดทุนนะฮะ 6,000 กว่าล้านบาทแล้วก็กระแสเงินสดเนี่ย2ปีฮะหายไป 60,000 กว่าล้านบาทก็เลยอยู่ไม่ไหวจริงส่วนคนที่จะกระทบครับคนที่จะดูกีฬาจะดูพรีเมียร์ลีกยูโรป้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ NFL
ในช่วงนี้เนี่ย
เรียบร้อยฮะใครจองผ่าน Thomas Cook ลำบากเลยต้องหาเอเจนต์ใหม่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ผลกระทบที่เกิดกับในประเทศไทยครับ
พักกันสักครู่คุณผู้ชมช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดนะคะพาไปดูรถต้นแบบที่มาแบบเป็น AR
ฮะ
สุดล้ำขนาดไหนสำหรับเบลลี่ครบรอบ100 ปีทั่วโลกช่วงหน้าติดตามกันในการตลาดเงินล้านค่ะ
พฤศจิกายนนี้เตรียมตัว